นี่ไง
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ยามแลง ชาแนล และเอกพลอะคาเดมี่นะครับ ครับวันนี้ก็ มีข่าวสารมานำมาแจ้งกันนะถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ข่าวแบบว่า ดีใจและ ดีใจมากครับวันนี้ที่ เส้นทางฟุตบอลของโค้ชเอกนะไม่ว่าจะเป็นการ เป็นโค้ชหรือว่าเป็นผู้เล่นที่แกมีความฝันตั้งแต่เด็กนะครับวันนี้เราเดินทางมาที่สโมสรเชียงรายดราก้อนวีแบคอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะให้โค้ชนพเป็นคน ชี้แจงข่าวสารทั้งหมดข่าวดีในวันนี้ครับครับโค้ชนพครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้ก็โค้ชเอกก็มาเซ็นสัญญานะครับ เป็นผู้เล่นให้กับ ทางสโมสรอ่าเชียงรายดราก้อนวีแบค เอฟ ซี นะครับ โดยที่ขออ่าปิด อ่า ขอเก็บ อ่าค่าเหนื่อยของโค้ชเอก <laughs> ไว้เป็นความลับ นะครับ
<laughs> ครับผมแต่
โอเคครับ ก็มาด้วยใจนะครับ ก็อยากเล่นนะครับ
อืม
ก็ไม่ใช่แค่โค้ชเอกนะครับ
อืม
ทีมงานเราก็ยก ยกอ่าขยงกันมาช่วยนะครับอันนี้มันในระดับอ่า
ครับผม
Amateur League นะครับ ของผู้ใหญ่
ซึ่งเป็นฟุตบอลกึ่งอาชีพแหละครับ
กึ่งอาชีพกึ่งอาชีพครับก็
กึ่งอาชีพนะครับตอนนี้ก็คือยังยังไม่มีค่าเหนื่อย
ยังไม่มีค่าเหนื่อย
แต่อนาคตมีแน่ถ้าสมมติว่าในการ
อ่าถ้าผ่านในในระบบการคัดเลือกอ่า
ทำ อืม
ของ อ่าการ แข่งขันไปได้ก่อนนะครับก็อาจจะมีนะครับ
ครับ
เพราะว่าจะเข้าสู่ระบบอาชีพในระดับ Thailand Division เอ่อไทยลีกสาม
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เราก็มองว่ามันคือประโยชน์แหละ
อ่า มันคือประโยชน์ครับเพราะ
ประโยชน์ทั้งที่ ในรูปแบบการเล่นแล้วก็ที่
โค้ชเอกจะได้เอาประสบการณ์
ครับผม
จริงที่จะได้รับในการแข่งขันในรายการนี้ไปช่วยสอนให้เด็กๆ ซึ่งถ้าให้ผมทำมันผมทำไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวแล้วยังไงผมก็ไม่ไหว
ครับ
เล่นก็ไม่ไหวยังไงก็คืออย่างน้อยๆประสบการณ์ตรงเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าทีมทีมอ่า อะคาเดมี่ ต่างๆอะคาเดมี่ชั้นนำเริ่มเริ่มเริ่มผุดขึ้นมาเยอะมากจากอดีตทีมชาติ อดีตผู้เล่นที่มีประสบการณ์สายตรงจากไทยลีกจากทีมชาตินะครับ เราก็ถือว่าเป็นข่าวที่ที่ดีมากนะครับ แล้วก็สร้างสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานให้กับ พวกเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณทางสโมสรเชียงรายดราก้อนวีแบคนะครับ ที่ ให้โอกาสแล้วก็ มอบโอกาส ให้กับ ทีมงานเรานะครับแล้วโดยเฉพาะโค้ชเอกนะครับ ก็ วันนี้ก็ที่เห็นอยู่ก็คือ คัด คัดตัว <laughs> จะ test fit นะครับ เห็นเห็นเห็นแต่พี่เอก
ครับ
test fit คนอื่นวันนี้จะเห็นพี่เอกโดน test fit แล้วนะครับ
ครับผม ก็ เอฟ ซี เอกพลนะครับที่ติดตามโค้ชเอกมานะครับก็จะได้เห็นบทบาทในการเป็นผู้เล่นและซึ่งรายการนี้ก็คือเป็นรายการระดับประเทศแหละครับเพราะว่า ที เอ นะก็
ประเทศประเทศครับ
ครับเพราะว่าเป็นฟุตบอลรายการที่เปิดโอกาสให้ทีมรากหญ้านะครับได้มีโอกาสได้ไปแสดงฝีเท้า
มาตรฐาน
นะครับแล้วก็พัฒนายกระดับทีมน่ะนั้นๆขึ้นไปนะครับ
ครับ
ซึ่งทีมที่เป็นแชมป์รองแชมป์แล้วก็อันดับที่สามก็จะได้เลื่อนเลื่อนชั้นนั่นหมายถึงว่าพอขึ้นเป็นดิวิชั่นสามก็โค้ชเอกก็เป็นนักเตะ
ก็ได้ขึ้นไปเล่นในระดับ เป็นอาชีพเต็มตัว
อาชีพเต็มตัวครับแต่ที่มาเล่น ให้กับสโมสรเชียงรายดราก้อนวีแบคนี่ก็ไม่ได้ทอดทิ้ง
เอกพจน์ไม่ได้ทอดทิ้งมันมัน
เด็กๆเอกพล เรายังนำน้องๆในรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปี
ครับ
ของทีมเรานะครับมาร่วมกับทางสโมสรเชียงรายดราก้อนวีแบคเองในโอกาส
ครับเพื่อแข่งยุทธลีก
เพื่อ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 แข่ง
อ่า
ยูลีก
ใน
เรียกง่ายๆก็คือมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับใน
ครับในใน
ในในด้านการพัฒนา
ในในส่วนนั้นโค้ชเอกก็จะเป็นโค้ช
ครับ
อ่าแล้วนี้ก็เป็นผู้เล่น
ครับ
นะครับ accessory แกเยอะเหลือเกินโค้ชดน
<laughs> ครับผมแป๊บ
กว่าแกจะแต่งตัวเสร็จเนี่ยผม
ครับเยอะ
โอ้
ก็นั่นแหละแก
ต้องต้องใส่ item นะครับ item เสริม
เอา item นะครับ
ครับ
นะครับ
เขาเรียก
เชื่อไหมเชื่อไหม
กันไว้ก่อน
accessory ครับ accessory
ที่ที่เห็นแบบนี้เนี่ย โค้ชเอกเฝ้าฝันมานานแล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆไปดูคุณพ่อแล้วไม่มีเพราะคุณพ่อก็ไม่มี
ตั้งแต่เป็นสามเณร
ครับผม
ไม่มี
ต้องได้ยืมต้องรอตัวสำรองออกมา
อ่า
รอตัวสำรองมาแล้วเปลี่ยนกันใส่เอานะสมัยก่อน
ครับครับครับสมัยก่อนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับผม มามาตอนนี้ก็โอกาสแกที่จะได้เดินตามความฝันแล้วก็
ได้เป็นนักเตะอาชีพ
นักเตะอาชีพ คือเรียกว่า โอกาสเนาะโอกาสที่เข้ามาแบบนี้นะครับโค้ชเอกเองก็ไม่ไม่ไม่
คือก็เป็นเป็นอะไรที่เหลือเชื่อนะ
ครับผม
แกมาเริ่มเล่นบอลตอนสิบเก้าอ่ะเขาโดนแต่
<laughs>
ระหว่างนั้นถ้าถ้าแอบเล่นผมไม่รู้นะ
ครับผม
ต้องไปถามพระครูท่านดู <laughs> ว่ามีไหม
<laughs> ครับ
แต่คือแน่ๆเลยผมเห็นแกเล่นอ่ะตอนแกสิบเก้า
ครับ
ตอนนั้นนี่อ่าเราส่งรายการอะไรเขาโดนก็เล่นเนี่ย
ครับก็เล่นอยู่
อ่ารายการประชาชนนี่แหละแกก็เล่นเนี่ย
ครับ
อ่าอีกหลายรายการเลยแต่ว่าการเริ่มต้นอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มีคำว่าสายเกินไปไงเขาโดน
ไม่สายแม้แต่นี่แม้แต่เฮดโค้ชที่เราเห็นอยู่ข้างหลังคือ
มันอยู่ที่ว่าใจคุณรักแค่ไหน
เราเรียกว่าโค้ชหน่องโค้ชหน่องเนาะ
โค้ชหน่องครับก็คือเฮดโค้ช
ครับแกก็เป็นเฮดโค้ชก็แกก็เป็นอดีตผู้เล่นอ่า
เฮดโค้ช ของบุรีรัมย์
เรียม พีอีครับแล้วก็
ยุคบุกเบิกอ่าที โอ ที
ที โอ ที นะครับ
แล้วก็อีกหลายอีกหลายสโมสรนะครับก็ผมก็นึกชื่อไม่ออกนะครับ
ครับก็ ครับแกก็มาร่วมเล่นแล้วก็เนี่ยครับจะได้ร่วมถ่ายทอด
ครับก็ไอ้โกโก้ก็ เราก็ตามหามาไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ลักกี้
น้อยนาน้อยนา
ลักกี้เราก็ตามหามานานก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
มา
น้อย
เนี่ย
จากสนามมปสน้อยนา
นา
ครับผมเนี่ยเราก็ยังมีนะครับสวัสดีครับคำพูครับ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเนี่ยหลวงพ่อธันวาก็มาฝึก
อยู่ฝึกครับฝึกครับหลวงพ่อธันวากับเจ้าคำฟูนะครับ
อยู่ที่นี่นะครับ ฝึก ครับ เอาทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถามโค้ชเอกบ้างก่อนนะครับโค้ชเอกครับ
อ่าครับ
ครับผม
พร้อมหรือยังเอา
ครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับบทบาทใหม่ที่โอกาสที่จะได้เป็นผู้เล่นเนี่ย โค้ชเอกมีความพร้อมขนาดไหนครับ
อ่า ถ้าพร้อมก็ต้องพร้อมเต็มร้อยนะครับแต่ก็จะทำให้เต็มที่นะเท่าที่จะทำได้นะครับผม
อืม ครับผม
มีป่ะ
จะทำให้เต็มที่เท่าที่ทำได้นะครับ เพราะว่า
ครับ ในการในเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่านี่เป็นจะว่าไปก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ
อืม
เออ
ที่ที่กำลังจะได้ มาพิสูจน์นะครับ แล้วก็ได้มาทดลองดูนะครับ
ครับ โดยอายุก็ถือว่ายังยังไม่
ยังไม่เยอะยังไม่เยอะยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดนะครับก็ยังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะ ครับ ในการเป็นผู้เล่นกึ่งอาชีพนะครับตอนนี้โค้ชเอกก็จะเริ่ม
ครับ
คิกออฟก็จะเริ่มก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ
สถานการณ์นะครับแต่ถ้าตามตารางเดิมก็คือกลางเดือนพฤษภา
ครับ
นะครับ
ขออยู่ไหน
ใครที่ยังไม่รู้จักในการรายการฟุตบอล ที เอ คืออะไรก็ติดตามติดตามนะครับว่า
อ่าครับผม
มันคือฟุตบอลรายการอะไรนะครับว่าทำไม
ครับก็จะ
โอ้มีทีมส่งเข้าร่วมแข่งขันเยอะแยะมากมายเยอะแยะมากมายนะครับ
เยอะแยะเยอะแยะ ก็เฉพาะภาคเหนือโซนบนนี้ก็แปดทีมละ
ครับผม
อ่านะครับแปดทีมภาคเหนือก็อ่าแปดทีมภาคเหนือเอ่อภาคเหนือแปดทีมอ่ะภาคเหนือก็ยี่สิบทีมละ
ครับผมก็เยอะ
อ่าคัดเอาคัดเอาแค่ สามทีมนะ
ครับ
อ่าสามทีมแล้วก็ยังจะต้องไปโอ้อีกผ่านอีกเยอะครับอีกหลายด่านแต่ว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับก็ วันนี้ก็ต้องมา อ่าแจ้งข่าวดีให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตามโค้ชเอกแหละเนาะ
ครับผมก่อนวันนี้ก็
เออเออใครที่
จะลดปากกาเซ็น
เซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อย่าเป็นนักเตะ เป็นนักเตะอ่าให้กับสโมสรเชียงรายดราก้อนวีแบ็กนะครับ
ครับผม
ครับก็ใครที่ เฝ้าติดตามดูนะครับอยากเห็นลีลาการเล่นของโค้ชเอกกระชากลักเลื้อยนะครับก็ติดตามดูนะครับในเพจ ข่าวสารเอกพลอะคาเดมี่หรือว่าช่องยำแรงเองเราก็จะพยายามอัปเดตบ่อยๆว่าเราจะนำบรรยากาศในการแข่งขัน แบบนั้นนะครับในการ คุมทีมของแกเองในการเป็นผู้เล่นของแกเองนะครับแล้วก็ น่าจะน่าจะเป็นอะไรที่สนุก
ตอนนี้เราอยู่ที่สโมเอ่ออยู่ที่เชียงรายนะ
ครับผม
เอ่อตัวอำเภอเมืองเชียงไอเชียงราย
ครับผมที่ค่ะ
ที่ทำการสโมสรเชียงรายดราก้อนวีแบ็กเอฟซี
เชียงรายดราก้อนวีแบ็กครับ
นะครับ
ครับผม เดี๋ยวถามโค้ชเอกสักนิดครับโค้ชเอกครับแล้วก็อยากจะฝากอะไรถึง
ครับผม
เอฟ ซี แบบว่าที่อยากให้ส่งกำลังใจเชียร์หน่อยอะไรประมาณนี้ครับโค้ชเอกแม่ๆที่อยาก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 จะเห็นอย่างนี้โค้ชเอกเล่นบอลเงี้ย
ครับก็ ก็ฝากถึงแม่ๆทุกคนนะผมก็ช่วยเชียร์ให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็ถ้าตอนนี้ก็ทางทีมนะครับ ทางทีมที่ผมเขาเล่นก็ค่อนข้างที่ว่า อ่ายังยัง
ขาด
ต้องการอ่าผู้สนับสนุนอยู่นะครับผมครับ
ผู้สนับสนุนอยู่ใช่
ก็ถ้าท่านใดนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนนะครับ ก็ สามารถสนับสนุนได้ตามที่ช่องทางที่เขาจะแจ้งอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวทางทีมงานเราจะเป็นคนแจ้งนะครับ ว่าช่องทางไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะครับผม
ครับหรือว่าบริษัทพูดง่ายคือบริษัทห้างร้านไหน
ครับ
ครับผม
อยากจะสนับสนุนหรือว่าเอฟซี
อ่าหน้าปกเสื้อ
ไหนอยากจะสนับสนุน ขับเคลื่อนในการทำทีมนะครับฟุตบอลของ เชียงรายดราก้อนวีแบ็กแล้วก็ ก็ โค้ชเอกด้วยนะแล้วก็ทีมเยาวชนเราด้วยนะครับ
ใช่
ครับผม
ที่ใช้ในชื่อนามสโมสรนะครับ
ครับผม
ก็ก็
ก็คือเราก็เหมือนกับสร้างอ่าสร้างสร้างบ้านไว้หลังหนึ่งอ่ะ
อืม
<coughs> ให้ให้เด็กๆที่กำลังอ่าเตรียมตัวเข้ามาอยู่อ่ะบ้านหลังนี้ก็จะต้องอ่า มั่นคงแข็งแรงและเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับ
ครับผม นะครับ
อ่าเราอาจจะ ทำสินค้าที่ละของที่ระลึกอะไรออกมาจัดจำหน่าย
มา ครับ
แต่จะเป็นอย่างไรนั้นก็เดี๋ยวค่อยแจ้งกันตามลำดับนะครับ
ครับมันก็จะมี
ณตอนนี้ก็
ครับ
อ่าเราก็ต้องการจริงๆนะครับที่อ่า งบประมาณนะครับในการมาขับเคลื่อนทีมนะครับเพื่อให้อ่าทีมได้ อ่าลงทำการแข่งขันอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เอ่ออย่าง การพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องของเยาวชนนะครับ อ่ามันเป็นการผสมผสานกันระหว่างเยาวชนกับประชาชนอ่ะพอดน
ครับผม
นะครับฟุตบอลอ่า amateur บางทีมอาจจะใช้เยาวชนทั้งหมดบางทีมอาจจะใช้ผู้เล่น
อาจจะใช้แบบ ที่เคยเคยเล่น
ประชาชนทั้งหมดก็ได้แล้วแต่
เคยเล่นลีกหนึ่งลีกสองมาแล้วนะก็เป็นการผสมผสานอ่ะ
เออ ครับ
แต่ผมที่เห็นด้วยก็คือเนี่ยโค้ชเอกโอกาสจะได้ลงไปอ่าเรียนรู้รูปแบบวิธีการเล่นนะเพื่อนำมาพัฒนาเยาวชน
ครับ
น้องๆต่อเนี่ยคือเนี่ย
ใช่ใช่จะดีมาก
ทุกสิ่งทุกอย่างคือสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำเนาะลงไปสัมผัสด้วยตนเองก็เราจะเราจะรู้แล้วก็ซึมซับเร็วนะครับ
ครับ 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 ครับผม
ครับผม
นี่ครับ
ก็มีอะไรถามไหมครับคุณดน
ครับก็ผมก็อยากจะมาแจ้งข่าว เอฟ ซี เบื้องต้นเนี่ย
เนาะ
แค่นี้ก่อนครับแล้วก็ยังจะมีบรรยากาศสดต่อเนื่องแต่ช่วงนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับช่องยามแลงของเราก็ที่แม่สายของเราคือต้องต้อง
ต้อง ต้องงดซ้อมอ่ะ
ต้องงดซ้อมก่อนครับแต่ว่าในพื้นที่นี้ก็คือเป็น
พื้นที่เปิดกว้างโล่ง
พื้นที่เปิดกว้างแล้วก็ทางวิไลเองก็
มีการ safety
กำ safety เด็กไม่ออก
ไม่ให้ออกไม่ให้เข้า
นอกพื้นที่ไปไหนนะครับ
นะครับดูเขากั้นเชือกกั้นอะไรก็รู้แล้วนะครับ
ครับผม ก็ทำการฝึกซ้อมกันนะครับส่วนที่แม่สายของเรายังไม่มีการซ้อมนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะให้โค้ชเอกลองไปซ้อมระบบกับอะไรกับเพื่อนๆนะครับผม
ครับ เอาครับเห็นเฮดโค้ช
ครับผมครับ
รออยู่
โอเคครับครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตาม
ครับสวัสดีครับ
นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากจะ มาประชาสัมพันธ์ให้เบื้องต้นก่อนนะครับวันนี้ยามแลง ชาแนล ก็ขอทำเป็นคลิปมาฝากก่อนนะครับบรรยากาศสดๆเดี๋ยวเรา มีโอกาสเราก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
นี่ว่าแต่ผมเหลืองเลยนะ